คุณยาย in my heart สมปรารถนา ช่วยพ่อจากนรก เมื่อคุณยายเข้าถึงพระธรรมกายได้หลายวันแล้ว ท่านเล่าว่าดีใจและมีความสุขมาก จึงไปเรียนให้คุณยายทองสุขทราบว่า พี่ ฉันเห็นองค์พระแล้ว ฉันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับองค์พระแล้ว ฉันอยากไปหาพ่อจังเลย คุณยายทองสุขจึงชี้แนะหรือต่อธรรมะเพิ่มเติมให้ โดยบอกให้คุณยายมองเข้าไปในกลางกายในกาย ตามหลักวิชาไปเรื่อยๆก่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อท่านทำได้ตามอย่างที่คุณยายทองสุขแนะนำแล้ว จิตละเอียดมาก และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เห็นกายต่างๆภายในชัดเจน คือกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายพรหม กายอรูปพรหม และกายธรรมกายเหล่านี้ซ้อนกันอยู่ ท่านจึงบอกกับคุณยายทองสุขว่า พี่ ฉันพร้อมแล้วที่จะไปหาพ่อ เมื่อทราบดังนั้น คุณยายทองสุขจึงพาท่านขึ้นไปบนดาดฟ้าด้วยกันในเวลากลางคืน แล้วก็นั่งนิ่งๆ หยุดในหยุดพร้อมๆกันไป ต่างคนต่างนั่งไปสักระยะหนึ่ง จนกระทั่งถึงจุดแห่งความตั้งมั่นของใจ แต่คุณยายทองสุขท่านก็คอยตรวจตราด้วยญาณของท่านไปด้วย ว่าศิษย์ของท่านไปถึงระดับนั้นจริงไหม ท่านนั่งปฏิบัติประกบคู่ร่วมกันไป โดยต่างก็เห็นซึ่งกันและกันในสมาธิ แล้วคุณยายทองสุขก็พูดขึ้นว่า เอาละเอียดแล้ว ทำอย่างนี้ แล้วท่านก็บอกวิธีการและไปด้วยกัน เมื่อกายเบาละเอียดเท่ากับใจ และรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ไม่ว่าส่งใจไปที่ไหน กายก็จะไปที่นั่น หากอยู่กับพระธรรมกาย ก็จะไปถึงได้เลย และต่างก็เห็นกันและกัน คือคุณยายทองสุข ก็จะสามารถเห็นคุณยายว่าทำอะไรอยู่ในขณะหลับตา และคุณยายก็สามารถเห็นคุณยายทองสุขในสมาธิได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าไปด้วยกัน แล้วก็จะคุยกันทั้งภายนอกและภายใน คุยไปด้วย ทำสมาธิไปด้วยกัน เป็นทีม เข้าธรรมกายไปพร้อมกัน แล้วก็ทำตามหลักวิชาเรื่อยไป คุณยายบอกว่าท่านไปแค่ยมโลกยังไม่ถึงมหานรก เพราะคุณพ่ออยู่ที่นั่น ทีแรกท่านก็ไม่รู้ว่าพ่อไปอยู่ตรงไหน คุณยายทองสุขก็แนะนำว่า อีก้างเอ้ยมึงเข้านิ่งๆเข้าไปนึกถึงพ่อสิ คุณยายทองสุขท่านเรียกคุณยายอาจารย์ว่าอีก้างด้วยความสนิทสนมคุ้นเคยเป็นฉายาที่ท่านตั้งไว้ใช้คนเดียวเท่านั้น เพราะคุณยายผอมมากแล้วคุณยายก็จะเรียกคุณยายทองสุขว่าพี่ จากนั้นคุณยายท่านก็จรดใจนิ่ง แล้วก็นึกว่าพ่ออยู่ไหนขอให้ไปที่นั่น แล้วจิตของท่านก็ถูกดูดวูบลงไป เห็นไฟนรกลุกโชติช่วง พร้อมกับมีสัตว์นรกถูกเจ้าหน้าที่เอากระบวยตักน้ำทองแดงร้อนจัด มากรอกทำให้ร่างกายแหลกเหลวอย่างทุรนทุราย ต้องตายแล้วเกิดใหม่เพื่อรับโทษ วนไปวนมานับครั้งไม่ถ้วน ท่านก็เล่าว่าพอพระธรรมกายไปถึงแล้วไฟนรกก็ดับมอดลง สามารถเห็นสัตว์นรกที่หลุดจากเครื่องทัณฑ์ทรมานชั่วคราวด้วยอานุภาพของพระธรรมกาย แล้วท่านก็เห็นพ่อของท่าน อยู่ณที่ตรงนั้น ร่างกายของพ่อพายพร้อมดำคล้ำไม่นุ่งผ้าเลย เมื่อพ่อเห็นคุณยายเข้าก็วิ่งเข้ามาหาร้องขอให้ท่านช่วย แต่เนื่องจากท่านเพิ่งเข้าถึงพระธรรมกายได้ไม่นานยังทำอะไรไม่ถูก ด้วยความสงสารพ่อมากและไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไร กายมนุษย์หยาบก็น้ำตาไหลออกมา เพราะจิตถอนขึ้นมาติดกับกายหยาบจึงมีสัญญาหยาบๆติดอยู่ คุณยายทองสุขจึงถามขึ้นว่า อีก้างมึงร้องไห้ทำไมน่ะ พี่ฉันเห็นพ่อแล้วล่ะพ่อบอกให้ช่วยอยากพ้นทุกข์จากตรงนี้ พ่อบอกว่าพ่อมาอยู่ตรงนี้เพราะการดื่มสุราวันละ10 สตางค์ ดื่มสุราเป็นอาจินกรรมก็เลยได้บาปอยู่ไม่น้อย แต่บุญที่ทำตามประเพณีก็บรรเทาเอาไว้ไม่ให้ไปถึงมหานรกซึ่งทุกข์ทรมานกว่านี้มาก เมื่อได้ยินดังนั้นแล้วคุณยายทองสุขก็แนะนำวิธีการเพื่อช่วยเหลือพ่อขึ้นมาจากยมโลก โดยอาศัยพระธรรมกายแนะนำให้พ่ออาราธนาศีลห้า และให้พ่อนึกถึงบุญที่เคยทำไว้สมัยเป็นมนุษย์ บุญเก่าจะช่วยพ่อได้ นับว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาทีเดียวที่คนเป็นๆจะสามารถไปเยือนปรโลกได้ แล้วก็ไม่ใช่การไปเที่ยวเฉยๆแต่ไปเพื่อช่วย ไม่คิดไม่แปลก แต่ถ้ายิ่งคิดยิ่งแปลกทีเดียว เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของการคิดหรือคาดเดา ว่าคนตายไปแล้วจะสามารถไปพบกันคุยกันขอขมากันแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้อย่างไร คุณยายท่านอาศัยอานุภาพของพระธรรมกาย นำพาพ่อไปอยู่ในเทวโลก มีวิมานหลังเล็กๆที่ซอมซ่ออยู่แถบชายขอบของสวรรค์ เกิดขึ้นด้วยบุญที่เข้าวัดทำบุญตามประเพณี พ่อดีใจมากที่ได้พ้นจากทันทรมานแล้ว กายก็เปลี่ยนจากกายของภพอบายเป็นกายของเทพบุตร พระธรรมกายของคุณยายก็แนะนำพ่อว่า หากพ่อไม่อยากลงไปอยู่ที่เดิมก็ให้ภาวนาสัมมาอรหัง อย่างต่อเนื่อง จากนั้นจึงสอนให้เทพบุตรใหม่เจริญสมาธิภาวนา แล้วก็อุทิศแบ่งบุญจากการปฏิบัติธรรม จนกระทั่งได้เข้าถึงพระธรรมกายให้ด้วย วิมานของพ่อจึงสว่างไสวและมีสมบัติอันเป็นทิพย์เกิดขึ้น กายทิพย์ก็ดูงดงามมากขึ้น แล้วก็ได้เจริญสมาธิภาวนา คุณยายท่านหมั่นไปเยี่ยมดูพ่อบ่อยๆและเห็นว่ากายของพ่อสว่างไสวเพิ่มขึ้นก็ดีใจ ว่าบุญเก่าตามมาช่วยทันแล้ว คงไม่หล่นไปยมโลกอีก แต่เพื่อความไม่ประมาท ก็ยังต้องทำภาวนาต่อไป เมื่อคุณยายท่านหมดเครื่องกังวลเกี่ยวกับพ่อเพราะได้สมความปรารถนาในการขอขมาในปรโลกแล้ว คำสาปแช่งให้หูหนวก500ชาตินั้นก็เป็นอันได้รับการอโหสิกรรม นอกจากนี้ท่านยังได้ตอบแทนพระคุณด้วยการช่วยพ่อให้พ้นจากยมโลกอีกด้วย ท่านจึงมีความสบายใจ และคิดอยากจะไปวัดปากน้ำเพื่อมุ่งหน้าศึกษาวิชาธรรมกายจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ต่อไป